พูดถึงงานนะฮะนักร้องหลายคนทำงานหลายอย่าง
ค่ะ
นะฮะเราเคยได้นำเสนอเรื่องของสกู๊ปอาชีพเสริมของนักร้องกันไปหลายคนแล้วครับนั่นก็คือนักร้องสาวคนนี้ครับคุณกาญจนามาศิรินั่นเองนะครับต้องบอกว่าเธอเป็นนักร้องคนขยันอีกคนหนึ่งของวงการเนื่องจากว่าเธอร้องเพลงแล้วก็ยังมีอาชีพเสริมและก็ยังมีงานอื่นๆอีกมากมายครับวันนี้ข่าวลูกทุ่งจึงไปอัปเดตชีวิตของเธอมาให้ได้ฟังกันนะครับว่าตกลงแล้วตอนนี้งานหลักๆของเธอนั้นมีอะไรบ้างครับ
สวัสดีค่ะ กาญจนามาศิรินะคะได้ค่ะก็ขอฝากแฟนเพลงทุกๆท่านไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้นอกจากร้องเพลงแล้วกาญจนามาศิริก็รับทำขวัญนาคด้วย แล้วก็มีงานมีการครั้งใดจะบวชลูกบวชหลานก็ติดต่อได้นะคะ พร้อมทีมงานแล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งก็คือทำร้านเครื่องปั้นดินเผาด้วย เป็นร้านตกแต่งบ้านรับแต่งตกแต่งบ้านแต่งสวนนะคะ ก็จะมีตุ๊กตาดินเผามาน้ำตกน้ำล้นนะคะ ก็ฝากไว้ชื่อว่าร้านสวนมาศิริค่ะ อยู่ที่ถนนภูมิรักษ์ตำบลท่าราบ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ยังไงก็ผ่านไปเมืองเพชรบุรีนะคะ แวะไปอุดหนุนกันได้นะคะ ไม่แพงนะคะ ขายถูกมากๆเลย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ตกลงแล้วทำหลายอย่างจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ผ่านไปที่เพชรบุรีนะครับก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะฮะร้านเครื่องปั้นดินเผาสไตล์ตกแต่งสวนตกแต่งบ้านนะครับที่เพชรบุรีที่อำเภอเมืองนะครับตำบลท่าราบนั่นเองครับ
อืม ค่ะ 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 นะคะชื่อว่าสวนมาศิริอยู่ที่ถนนภูมิลักษณ์
ภูมิรักษ์นะฮะ
นะคะแวะไปอุดหนุนนะคะคนลูกทุ่งกันได้ค่ะจากเรื่องราวของธุรกิจของน้องการกาญจนามาศิรินะคะไปต่อเนื่องกันที่ธุรกิจของครอบครัวนี้กันบ้างดีกว่านะคะวงเทวัน นั่นคือน้องวิรดาวงเทวันนะคะสาวคนนี้ค่ะตั้งแต่แรกมาเลยนะคะตั้งแต่อ้อนแต่ออกค่ะเขาบอกว่าก็ร้องลิเกมาแล้วก็อยู่กับลิเกมาจนมาเป็นนักร้องลูกทุ่งนะคะวันนี้ค่ะเราอยากรู้ความรู้สึกนะคะระหว่างลิเกกับการร้องลูกทุ่งเนี่ยจุดต่างหรือว่าความแตกต่างมันอยู่ตรงไหนน้องวิช่วยบอกคุณพี่แล้วก็คุณผู้ฟังคุณผู้ชมให้ได้ทราบกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ วิรดาวงษ์เทวัญ Rsiam ค่ะ ความต่างระหว่างลิเกลูกทุ่งก็คือหนึ่งเลยด้านการร้องค่ะ ด้านการร้องจะเปลี่ยนไป คือถ้าอย่างลิเกจะมีการเอื้อน มีการแบบว่าใช้มีเขาเรียกว่าสำเนียงของลิเก เป็นสำเนียงแบบไทยเดิมหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นนักร้องก็คือเราจะพยายามแยกเลยว่านักร้องก็คือจะร้องแบบปกติคือเป็นนักร้องทั่วไป เป็นนักร้องลูกทุ่งธรรมดา จะไม่นำสำเนียงลิเกมาใช้ ซึ่งมันก็จะยากนิดนึงในลักษณะของน้องวิคือแบบเราแสดงลิเกกันมาตั้งแต่เด็กก็ต้องพยายามแยกให้ออกว่า ร้องลูกทุ่งกับลิเกมันต้องแยกกันอย่างเงี้ยค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วคนที่ร้องลิเกก็ดูเหมือนว่าจะได้เปรียบนะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแก้วเสียงเรื่องของเทคนิคการร้องลิเกเอามาประยุกต์ใช้นะครับในการร้องเพลงลูกทุ่งได้เป็นอย่างดีทีเดียว
ค่ะ อืม เพราะว่าลิเกเนี่ยจะมีแบบว่าเขาบอกว่ามีลูกเอื้อนอะไรอย่างเงี้ยมีลูกคอ
ครับ เยอะกว่าเพียงแต่ว่าถ้าเกิดพอมาร้องทุ่งมันก็ง่ายไงเพราะลดลง
ค่ะ เออ ลดลงนิดนึง
ตรงนี้หนึ่งก็แบบอ่ะโอเค
ก็โอเคละ
ใช่แล้วนะครับพูดถึงเพลงลูกทุ่งนะครับก็มีหลายเพลงที่ถือได้ว่าเป็นเพลงอมตะนะครับหากจะนึกถึงเพลงเก่าๆอย่างเพลงเทพธิดาผ้าซิ่น
โอ้โห
ซึ่งเป็นผลงานของศิลปินแห่งชาติครูชลธีธารทองนะครับต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือเพลงแจ้งเกิดให้กับสุดยอดนักร้องดาวค้างฟ้าของวงการครับคุณต้อมเสรีรุ่งสว่างหลายคนคงจำได้กับเพลงเพลงนี้ที่ร้องว่างจากงานหวานไถจะร้อยมาลัยใบข้าว
ค่ะ ร้องสิไม่ใช่ท่องเขาให้ร้อง
นี่ ไม่ได้เราเป็นผู้ประกาศข่าวเราก็ควรที่จะอ่านเราไม่ควรที่จะร้อง
ดิฉันร้องได้ไหม
อย่าเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวทำให้เพลงของเขาที่เป็นเพลงครูแบบนี้สูญเสียความศรัทธากันไป
เขาบอกว่าเพลงนี้นะคะได้ศิลปินแห่งชาติเหมือนกันค่ะมาเรียบเรียงเสียงประสานตามดนตรีให้นะคะคืออาจารย์ประยงชื่นเย็นนั่นเอง
ครับ
โอ้โห
วันนี้นะครับรายการของเราในช่วงพิเศษส่งท้ายช่วงเล่าข่าวเราก็มีสกู๊ปพิเศษนะครับไปย้อนรอยเพลงเทพธิดาผ้าซิ่นกันครับ
ค่ะ
เทพธิดาผ้าซิ่น เทพธิดาผู้ฟื้นชีวิตให้เสรีรุ่งสว่าง ถ้ามีการพูดถึงบทเพลงฮิตตลอดกาลของเสรีรุ่งสว่างนักร้องหนุ่มใหญ่ชื่อเพลงเทพธิดาผ้าซิ่นเป็นเพลงที่มิตรรักนักเพลงจะนึกได้เป็นชื่อต้นๆจนอาจกล่าวได้ว่านี่คือเพลงฮิต top 5 ของเขาเลยทีเดียว
ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลายใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทยเดิม หน้า สวยด้วยแดดแรงแก้มแดงไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อดินสอ พอง
เชื่อไหมว่าเสรีรุ่งสว่างเกือบไม่ได้ร้องเพลงนี้แล้วเพราะเมื่อเจ้าของค่าย RC Promotion ในยุคนั้นหรือที่ในปัจจุบันคือบริษัท SN Art ซึ่งท่านเจ้าของคือคุณนครรัตนชูโชคมาปรึกษาอาจารย์ชลธีว่าอยากทำเพลงลูกทุ่งแต่ยังไม่มีนักร้องอาจารย์ได้เสนอชื่อของเสรีรุ่งสว่างไปแต่ทางนายห้างจะไม่เอาแต่อาจารย์ก็ยืนกรานว่าต้องเป็นเสรีรุ่งสว่างเท่านั้นก็เลยได้ข้อสรุปว่าเป็นเสรีรุ่งสว่างสำหรับเนื้อหาของเพลงนั้นเกิดขึ้นเมื่ออาจารย์ชลธีได้ขับรถออกไปตามท้องนาท้องไร่เพื่อหาโลเคชั่นเขียนเพลงจนกระทั่งอาจารย์ได้ไปเจอทุ่งนาข้าวที่กำลังออกรวงสีทองอารามตาและมีสาวชาวบ้านนุ่งผ้าถุงเดินอยู่ตามคันนาจึงเกิดเป็นท่อนแรกของเพลงเทพธิดาผ้าซิ่น
ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลายใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทยเดิม หน้าสวยด้วยแดดแรงแก้มแดงไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อดินสอ พอง
อัจฉริยภาพของครูเพลงเทวดาที่เสกให้เพลงนี้กับเสียงร้องของเสรีรุ่งสว่าง
ช่าง ขยันการเรือนมิเคเชื่อหน้า สิ่งที่ดี
ประสานกับการเรียบเรียงเสียงประสานของท่านอาจารย์ประยงชื่นเย็น
เฝ้า
ทำให้เพลงนี้มียอดขายเทปถึง3 ล้านตลับ
ถนอมอ้อม หอมหวนทวนลมทุ่ง
งานวัดครั้งหนึ่งมันมีตั้งหลายวันมี2-3 วันวนไปวนมาเขาเลยให้ตีฉิ่งในวงนั้นแหละ <laughs> วงระนาดก็เลยจำไอ้ที่เขาตีในบ้านนอกตอนนั้นก็จำมาคิดเป็น intro เพลงเทพธิดาผ้าซิ่นเต็ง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 ไอ้นี่นะครับ
นับได้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ศิลปินแห่งชาติถึงสองท่านประสานมือกันบรรจงเรียงร้อยบทเพลงคุณภาพอีกเพลงหนึ่ง
ตำ
ของพิภพลูกทุ่ง
ทีเสียงตำทีจนทุ่ง สะเทือน
แม่
ต้องบอกเลยนะครับว่าเพลงคลาสสิกมาก
อืม
ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์ประยงชื่นเย็นมากๆเลยครับที่ให้เกียรติมาเปิดใจในเรื่องนี้นะครับสำหรับการเรียบเรียงเสียงประสานต้องบอกว่าเนื้อเพลงดีนักร้องดีการเรียบเรียงเพลงหรือว่าดนตรีเป็นสิ่งที่สำคัญจะทำให้เกิดภาพจำถ้าเกิดว่าได้ถึงเพลงนี้ต้องนึกถึงเสียงระนาด
ค่ะ อืม ระนาดขึ้นมาเลยนะ
เตรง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 
ตึงตึงตึง
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์นี่แหละคือเสน่ห์ของการเรียบเรียงเสียงประสานหากเรียบเรียงไม่ดีเพลงก็ขาดเสน่ห์ได้เหมือนกันครับพักสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงเจาะข่าวครับ
เออ ค่ะ ค่ะ
พอหมดสัญญาคือหมายความว่าเราจะคิดลาวงการมะเราจึงตัดสินใจไปมีครอบครัว
อืม
คิดค่ะพี่ท็อปเพราะว่ามีอยู่หลายๆครั้งที่ว่าคุยแล้วอะไรแล้วว่าเออจะทำเพลงจะอะไรแล้วก็มันไม่สำเร็จอะค่ะ
ค่ายนู้นค่ายนี้ที่เราไปคุยอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะค่ายใหม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมว่าจะอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม
ก็เลยแบบเออท้อเหมือนกัน
เออ